เลื่อนมาให้ญาติ ว่าเท่าว่าไทยอย่างมือนำ
ป้าก็ลงมานี่ให้แล่นน้ำเลยตลอด
เดินนำมา ไปขึ้นรถไปป้าไปขึ้นรถป้าไปไป แน่ โตนั้นยั่วให้ป้าอยู่น้ำรถได้โตนะ
บ่ ว่าง่ายบ่อยากเพิ่นบ่อยากให้เมื่อได้นะ
ไม่อยากให้เอามือ
แม่น
เป็นไรชายใช่ป้านอนนำบ่ เดี๋ยวอื่นป้าสิมาใหม่เด้อ ค่ะ บัดว่าเขาจะขึ้นรถว่าแอร์เลยนี่ขึ้นรถกันเด้อไป เป็นจังใดเด้เนาะน้องแต๋ว คือสมอยสมีแท้ว่ะ สร้างยังบ่ได้มาเฮ็ดอีกบ่มื้อนี้เนาะ วานนี่บ่ได้มาพ่อพี่น้องเอ้ย วานนี่ทางสวนคาเวียก เพื่อหอบใต้หอบเหนือเนาะ กะเลยบ่ได้มา ที่เดี๋ยวมื้อนี้สร้างเพิ่นสิมาแล้วก็ยังบ่ได้มายังเฮ็ดอยู่โรงเรียนยังบ่แล้วบ่เนาะ อะไรน้องแต๋ว ไอ้นี่พี่น้องไอ้เจ็บคอ ยังบัดนี้มาวันนี้น้องแต๋วเอายังปลูกไว้ ต้นนี้ยังนะ เต็มเลยอันนี้ เหมือนนอนกับลูกเดี๋ยวไปจัก โอ้เราเอาอันพดเป้ามาใส่ข้างทั่ว สิใส่เอ้ย สิใส่ ใส่นอนบ่ อ้าวอยู่ในบ่สิใส่ โอ้ไฟโซลาร์เซลล์ของน้องแต๋วนี่จะเป็นตัวนี้เนาะ ตัวมี ตะปูตอกเส้นลักนี่เลย จ้าเอ สบายดีลูก ป้าจะอาบน้ำบ่นะคือเหี่ยวหวดฉุก <coughs> เนาะ โดยปะโทใส่ฉินสีชมพูต้องเลยอันนี้
ลงวัดแต่เช้าบ่ได้แกะเลย
ฮะ
ลงวัดบ่ได้แกะ
ลงวัดบ่ได้แก้เลย
เอาเปลี่ยนชง
ไปแม่เปลี่ยนส่งกันดู ปะนะลูกเอายังมานะสิใส่
ยังก็หมดนะ
ส่งกระเบิด
ว่าสิซักเครื่องลูกก็ไปบ่อยู่บ่เซา
มาจากมือเลี้ยงในมื้ออื่นจะมาส่ง เอาเมื่อบ่
จะได้นุ่งบ่ได้ก็เอาไปให้น้ำหน่อย
อ่ะสบายดีเด้อน้องเด้อเนาะ
เลย
โอ้ย
ไปกินส้ม
มันชมใช่
หมดแล้วกำลังแซ่บ
โอ้ยอยากกินข้าวเดี๋ยวนี้มีหยังกินเฮ้ย
กินมา มีแต่ นะพอชมกับโม่แล้ว
มาชมกับงูตอนนั้นได้ชิมอนคอ เนาะ อยากกินข้าวนี่เออชวนกินส้มบาดนี่
กินข้าวเนาะ
เอาสิใส่เนาะป้ามีอยู่ป้ามีน่ากินอยู่ป้าชูกินอยู่วันนี้
นี่ปะ
อ่านหายเลย ตื่นนอนนี่ผู้นะลุงนะลุงนะเอายังมาไปเบิ่งลุงค่ะ
ไป ไปเอาน้ำ
ไปหับลุงไป
ไปเอาน้ำลงไป
ไปไปไป ไปไป ไปเบิ่งดูหาลุง หายตื่นนอนในแอร์เลย
แอบ
แอบ ยังบ่สวงยังไม่ ยังแบบงึกงับอยู่ เนาะ เออพระลุงเอายังได้มาน่ะผู้
ลุงซื้อติ๊บขาวใหญ่มา
ลุงหิวข้าวลุงกับป้าหิวข้าวแล้ววันนี้ มาฝากท้องอยู่บ้านเจ้าได้สิใช่ ใครสร้างมันบ่ได้มาไม่ใช่วันนี้นะ
มา
เออ ฮะ
มื้อนก็ได้
เพิ่นว่าบ่อื่นบ่ มื้อนี้ยังเฮ็ดโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้
คือสิบ่ได้เฮ็ดนะ
เอ้าเฮ็ดคือบ่มาพี่ค่ะ
แล้วยันว่าวันชินแหละ
โอ้วันศิลป์บ่เฮ็ดเวียกได้เนาะ แม่นแม่น
ไปกินข้าวอยู่อีเด้อ
อ๋อ ไอ้คันคอโอ้แม่นแน่วันศิลป์ เพิ่นอาจสิพักช่วง ย่านไผย่านไผ ลุงลุงเอ้ยมาหาหลานนี่แล้วลุงเอ้ย มาไวมาไว ป้าหิวข้าวแม่นแล้วหลานได้หิวหลานหิวข้าวจักนี่ เนาะ
กินแต่เช้า
เออผมเรายาวไว้อยู่ได้อค่ะ เอออยู่ขึ้นรถหนาแม่เจ้านะ โอ้นุ่งฉินลงวัดเพิ่นเอามานี่ เหยียบฉินเจ้าของพอแห้งแน่เนาะ
แน่
หมุนบ่ไหลรถกะ
รถก็เห็นแต่ตีน
รถเห็นแต่ตีน อ้าวพี่หาลูกเอายังมานี่
มาเมื่อวานก็บ่ได้มาบ่ ไหน นี่ฮะ
เอาขนมลงไว้ขนมจิ้มไป
นี่บ่อยากให้กินหลาย
เออ
นี่ว่านี่ว่านี่ว่า
บ่ให้ลูกบ่ให้ไว้ไว้
นี่ว่านี่ว่า นี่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 
อ่า
แกะล่างก่อนไหม
ขนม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 
ตื่นนอนหาก็ตื่นนอนวะ
หายตื่นนอนหายตื่นนอน
อ๋อ
มาเพิ่นอยู่นอนผู้ โอ้มันให้น้องพิงขีดนี่นะ
เอาบ่นี่นี่นี่เอาบ่นี่
นี่นี่นี่อ่ะรับซีนนี่ป้า ชื่อรับซีนมาชูกินนี่ บ่ให้ลูกบ่ให้บ่ให้ดิกไล่เด้อเฮ้ย
เอาป่ะ
เดี๋ยวยังอารมณ์บ่ดี
เจ้าเจ้า
ก็ตื่น้นี่แหละ
เอ ย ไก่กินผักเจ้าเห็นบ่ จะกินบ่ข้าวอ่ะลูกกินข้าวแล้วบ่
กินแต่เช้ากินแล้วกันเนาะ
อ่านแออีกแล้วบาทนี่ โอ้ย
มือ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 
หน่อยแอหน่อยแอ ไปเนาะ ดี เพิ่นหาสิตื่นนอนเพื่อพี่น้องเลยทั้งพอสร้างมานี่หยุดบันสินเด้ โรงเรียนน่ะบ่ได้เฮ็ดโรงเรียนกะ
มันชินเพิ่นเลยบ่เฮ็ด
แม่นเลยบ่ได้เฮ็ดหาพี่มา แล้วค่อยสิไปหาถ้วยหาบ่วงก่อน หิวข้าวเรา
เออ ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำอยู่นี่ <laughs> มีแต่ไปก็ไป
กินข้าวกินน้ำอยู่ชื่อดีแวะ แม่ชื่อลาบซีด
กินนะ
มากินนี่
โอ้
ซื้อลาบซีดมาสู่น้องแต๋วกินน้ำกัน
นี่
แล้วแต่เช้านี่ ให้น้ำเขาขนม
นี่บ่
ขนมเพิ่นให้เม็ดแต่มันบ่คือของเขา
อืม
ให้อย่างไรวันนี้
ให้อยากได้แบบนี้
โอ
โอ้พอดีเลยสัน
้ย พอดีเลย
น้องแต๋วไปเอา แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
ใช้ไปโป้คอยแกะกินเหนียวให้เพิ่นได้น่ะ
นี่มา กินบ่
บ่กินบ่
นี่ป้าจะเอานี่ให้นี่แต่เอ้ยถ้วยน้อยมาให้สีไส้นี่เด้อ
เอาบ่
เอาใส่น้ำจิ้มให้สีไส้นี่เด้อ เอาสีไส้เนาะ
ลืมกันบ่บ่ได้มามื้อเดียวนึงก็ว่า
โอ้แม่น้องหาตื่นนอนหาถึงมือป้าล่ะ
ใส่อันนั้นน่ะบีบใส่
ให้แพ้ให้แพ้ไปเอาถ้วยมา
บีบใส่อันขนมเพิ่นน่ะนะเพิ่นจำ บ่แต่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีกแล้ว
เออ
ฮัลโหลอ่ะ เฮ้ยคนน่ะ <laughs> อันนี้อ่ะเด้อป้าไว้เด้อ
ที่อันสาบนี่เพิ่นสาบแล้วเพิ่นหรือบ่
เนี่ยยังอยู่ฝั่งนั้นหน่อยนึงแม่แล้วก็ข้างในหม่องหน้าของน้ำหันหน่อยนึง
ยังฟังนั่นบ่ อืม
เออยังบ่แล้ว คิดว่าเพิ่นเพชรยังโรงเรียนอยู่บ่วะ
แต่ว่ามื้อนี้วันศีลเพิ่นหยุด
ถึงวันศีลเพิ่นได้หยุดอยู่สร้างรถก็อาจสิหยุดคือกันจักเนาะ
แม่นปกตินี่
เพราะว่า ทีมงานสร้างรถเพิ่นสิบ่เฮ็ดเวียกเสาร์อาทิตย์อันนะศีลดับ
หยุดได้ เป็น วันศีลดับ
เนาะ บ่คือเฮาได้ พักบ่ได้
แม่น
<coughs> โอ้ย ป้ามันมาคำวานเลยเนาะ
แม่นสาบาน
อ่ะ กินน่ะ เติมก็คือมื้อนี้ เปลี่ยนไปก็คือสร้างบริบาลคือเก่าเอาพี่น้องเอ้ย
แม่น เงียบ
เงียบคือเก่า เอาสิใส่เนาะ โอ้ยเฮียอีกแล้วเฮียอีก้แล้ว
โอ เพิ่น
โอ้ยแม่แตวเอ
เฮีย้บ่
ย เอาถ้วยมาสีใส่ไว้เด้อ
ไปไว้ไปไปซะ ห้องแม่ไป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 ไว้ เริ่มแล้วเริ่มชื่นละ
แม่เอ้ยเอาถ้วยมาให้น้องสิใส่ไว้เด้อ
เมื่อกี้นี่ลุก ที่นี่ลุกแต่นอนใหม่เนาะ
แม่นเอ้ยเออมาไว้
มาแล้ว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 โหแม่มาแล้ว
แม่มาแล้วแม่มาแล้ว
ไปไว้ไปไว้ซะของแม่ไว้ไปไว้ไปไว้
มาหลายแท้ถ้วยกะ โอ้ยตอนใด
<laughs>
รับสิ้นชองชองนั่นนึงกะยังไงดิ
กินข้าวเด้อทางนั้น
มาเด้อมาเด้อ
มามามา
กินหลายคนจังแซ่บ
แกงยังไอ้แต๋วนี่
เนี่ยนะ
แกงหน่อไม้บอก
แกงหน่อไม้
แกน้ำไม้
แกงหน่อไม้เออ
โอ้ถอก
นะถอกเลยอันนี้ใส่ถ้วยนายเพิ่น
กระโดดใช่ยังใช่ดิอ่ะ
เอาใส่หัว
น้องพิงก็มักได้ขนมน้ำจิ้มนี่นะเนาะ
แม่นมันบ่เผ็ดได้ขนม
แล้วก็น้ำจิ้มมันนั่นเพิ่นมัก
นี่น้ำจิ้ม ไปถั่วหน่อยนี่
บีบ
ป้าก็เลยบ่ซื้อแนวหวานมาฝาก ซื้อตัวนี้แหละมาให้กิน
นั่นว่าเอา อีโป้กับน้องพิงแกะแล้วนั่นก็เลยบ่อยากเอามาให้เพิ่นหลายมัน สิเป็นไอ
มันบ่มักปานใดสิโปะ
อืม
ดีแล้วผมมา
แม่น
รับจิ้มซุกแล้วได้นี่
น้องพิงนี่โอ้ยเชื่องไว้ก็ซอกหา
ถุงมันจะจริงเลย ถุงมันก็ได้เนาะผิวก็ได้ ตาม แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่เห็นแม่เจ้าเงาเงาเงียบ ไปมาหาแม่เจ้าชื่อของกินมาชูแม่เจ้ากินก่อนให้แม่เจ้าสิได้นั่นแน่ มีหมูกินข้าว ว่านี่ป้าบ่ได้มาว่านี่ป้าคาเวียก
อืม
จนค่ำ เนาะ ในมื้อนี้ก็มา
แม่น
ก็เกือบค่ำได้มื้อนี้ก็สักหน่อยก็ได้กลับอีกแล้วนี่
แม่น จังได๋กลับป่าได้นี่
อืม
เวลาก็ได้จ่อมาอยู่ แกเองบ่นี่
อืม
แกเองบ่
บ่บ่จิตซื้อมาฝาก
อ๋อ
เพิ่นเห็นเฮากิน
คือแกลายได้จ้ะ คือไว้กินตอนแรกด้วย
เพิ่นเห็น
เดี๋ยวแม่นบ่แกะก็ได้ไว้เอาไว้เก็บไว้นำก็ได้
เนาะ บ่แก้กระยาแม่บ่แก้กระยาแก้ทำนี่พอละ
กินบ่เบิดดอก
กินบ่เบิดหรอกเอ้ยยังยันตุ้ยอยู่ <laughs> ยังยันตุ้ยอยู่หัว มาป้าลุงกินข้าว
เอา
กินข้าวเด้อ
กินข้าวน้ำกันอยู่ที่บ้านของน้องแตวมานี่
ลงมือลงมือบาดนี่
น่าสิใส่เนาะ เก่าห่มผ้า ปลารวมตอดมาเพิ่นเนาะ
บ่ได้กินกับเพิ่นแต่หึงก็ได้เนาะ
แม่นบ่ได้กินกับน้องแตวนี่แต่โดนเติบแล้ว
อันไหนแล้วอันห้างเฮินอีกแล้วนี่
แต่ว่าคือบ่กินข้าวน้ำหัวบ่กินข้าวน้ำหมดเครียดอีกแล้วค่ะ
<laughs>
เอาสิใส่เนาะ
บ่เอ้ย
มาผู้ เบิ่งชิมก่อนรับสิ้นห่านประจำ
บ่ไรบ่
บ่ไร
แม่นรู้จัก ห้านนี่กับน้ำบ่ไรเนี่ยใจ
นี่ค่ะเนาะ เอาไปทางใดละ
โอ้เพิ่นเอาให้ในเพิ่นน่ะเอากินซะเถอะกินซะ
มาเต้า ลงมือก่อนเลยนี่หิวข้าว
ให้กิน มาเด้อปลาลุงเลย ผมได้ลาบแล้วเนาะ
ผมบ่
ลมพัดไปนำ
แม่น ได้คมเขาอ่ะ
จิว่าดอกยิงข่าวว่านี่ให้แม่ป้อนนี่ <coughs> ก็
เดี๋ยว กิน ไหน
นี่ได้บ่ คมบ่
อืม
อืม แบบอากาศเย็นๆ
คัก
มักกันนี่
หนาวๆพอดีอ่ะ
ชวนไปกินส้มโว้ยบอกเอ้ยไปกินข้าว
อืมกินจมบ่กินนี่เลย
ส้มเยอะน้ำผลบ่ส้มยัง
มะม่วงบ่
มัว
โอ
เนื้อว่าเพิ่นกินข้าวนะ
้ เอาไว้ส้มยังไม่กินข้าวนะ
นั่น
อืม
อืม
ฮะ
ระเบิด
มันเบิดอ่ะ
อืม
แค่แต่บางกำแพง
แม่น
เรามาบางกำแพงนี่ยังค่อยแห้งญี่ปุ่น นี่ลูก นี่ เขาจะเอาสดยังจดได้น้ำซุปนี่แม่เจะสดป้อนไป
อืมฮ้อนเด้อ อืม แล้วน้องแตวถึงบ่พักนะ
นี่แล้วแต่เลย
ไว้
ไหน
นี่เอาแล้ว
ไหน
ที่แขนยาวคือน่ะของหนักนี่ดิ
นี่เอา อืม เบิก
แกงหน่อไม้เบิ่งจี้มึง
ครับ
กินนะบ่ กินนะบ่แซ่บ
กินแล้ว
แล้ว มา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 
เพิ่นเห็นเขากินแซ่บแล้วเพิ่นซื้อมาใหม่
อืม
ต้องอุ่นร้อนๆเนาะ
อืม รถสิไปทางไหนนี่ หืม น้อง ครับ
แม่นแม่น บ่เฮ็ดสิลงปากเทบ่ มานี่ ตอนกินข้าวแต่เช้าผมบ่
ดิบบ่
บ่สุก
บ่สุกเลยนะ
อืมดิบ
บ่
อืม
อันอ้ายเจ้าบ่กินดิบ
แม่น
อืม
สุก ทางเพิ่นได้สุกล่ะ แน่ ให้แล้วหั่น
กินกับอ้ายเจ้าบ่ห่วงละ
แม่น
อันนี้กินได้มั้ย
มัมมัม เดียวเชียว
ใช่ป่ะ
น้องแตวก็บ่ได้กินดิบบ่
บ่ได้กินดิบ
อืม
แต่หันก็
เนื้อมันจำให้
บางเทื่อกินอยู่
อืม นี่จำตัวนี้
โอเคอยู่แล้วล่ะผมเนาะ
อืม
แบบแล้ว ที่ว่าสร้างมาเฮ็ดเวียกอะไรบ่นี่ ลืมเอื้อยอ่ะ
บ่ได้มา
มันจริง
นั่น แต่โรงเรียนทาสีแล้วบ่
แล้วละ
อืม แล้วเพิ่นก็ทาไว้เลยเหรอ
สองมื้อได้เพิ่นร่วมแฮงร่วมใจกัน
แม่งว่าบ่เพิ่นคือทาไว้แต่มันสิบ่นำบ่
กะใครอยู่
สี่อ่ะ
มันสาบแล้วแต่เหิงเจอละ
แต่นั่นผมเนาะ
น่ะ
ว่าเป็น ที่เขาทิศปลายมือเลยเจ้า
สาบแต่เหิงแล้วมันทำไม
เลือกเอาเออ
อุ่นข้าวเหนียวสามมื้อแล้วเหนียว
เหนียวกันนะ
เจ้าได้มาถ้วยหนึ่งจากมื้อ
สอง
สองมื้อ ตะกี้เด้เนาะ สองเทื่อหนึ่งมือหนึ่ง
เจ็บ
อืม นั่นจำบ่
หน่อยสิหาอยากเมื่อน้ำนั่นนี่
แม่น เอ้ยมื้อนั้นแล่นน้ำก้น แม่น
อันนี้ถ้วยลมมิด
อืม
มีทั้งแหนม ทั้งชิ้นแห้งมีทั้งผัก แล้วก็อีกอย่างให้กับข้าวนี่
ปลา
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 แล้วก็แหนมทั่ว
อืม
ปิ้งชิ้นหมู
รวมมัน
หมูทอด ครบห้าหมูในถ้วยนี่
นั่น
<laughs> ผสมจะปิ้งบ่
วัดอ่ะ
ก็ทอดเอา อ่ะกินข้าวก่อนเนาะ ใช่บ่ลูก
นั่น
แน่มื้อป้าจะมากินข้าวน้ำอีกเด้อ
เพิ่นว่าหยัง
บ่งึกกลัวเฮ้ย
มาก
อืม
งึกเพิ่นนะ แม่จะไป กินข้าวตั้งแต่เช้าพุ่นมื้อนี้วะ
อืม
วันเที่ยงยังไม่ได้กินเลยบ่
ยัง
จำหูเลยเนาะ
จะน่ะกันจะน่ะก็ลดได้ดิเนาะ ตอนนั้นขึ้นแล้วนะ
น้ำหนักลงเด้อบ่จ๊ะบ่แล้ว
อืม
ลงแล้ว
นาน
ช่วงนี้มีเรื่องในสมองคิดหลาย
ลาย
กินข้าวผู้เดียวแน่
กินข้าวผู้เดียวแน่
อืม
ชวนกินน้ำแล้วนี่กะ
แต่ก็
กินก็
มื้อหนึ่งสามรอบสี่รอบ
หาเทื่อยังไม่คำ
อืม
หามือหาเทงบ่คำ
<laughs>
กินน้ำโลกเทื่อละเม็ดสองเม็ด
หมักไปสั่นเนาะเห็นเนาะ
จำ
เก่ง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 
น้องพิงบัดเนาะ
หมักน้ำต้ม
น้ำต้มอยู่
สมพักบ่ให้คนคิด
อืมน้ำสมพักกับมัก
มันพักกันกินได้กับบุดีเล็กน้อย
แน่ที่ว่าห้ามบ่อยากให้กินน่ะ
สมพักกลับมาเลยห่อสมเลย
แม่น
มัก มักขนาดเด้อ บ่มีเรื่องหยังให้คิดเด้อตี
อืมบ่มี
เออดีแล้ว เนาะ อย่างนี้ยินคำนี้แหละเลยอ่ะ น่าชื่นตะวันก็
กินนะเหลือก็สิได้ล่ะ
ช่วยกันสิแล้วเลย
เนาะพี่ชาย
มันจะเป็นน้ำพอสร้าง เดี๋ยวไว้ได้ซะมัน
<coughs> มาแล้วเราเรียกเราก็มาเห็น
แล้วก็ทำบุญกับเรียกรวมเนาะ
เรียกตัวนั้นนะแห้งง่าย
พระบุญกับว่าได้อีก
แล้วบัดเป็น
ทางไง
การจะตั้งอยู่แล้ว เจ้าจะมาแต่เวียกส่วนตัวเจ้าก็ไม่ได้ก็บัด เจ้าบอกเวียกรวมเนี่ย
สาหวนำพาลูกบ้านเฮ็ดยังกระเต็กเนาะ
อ้าว เกิดว่าบ้านบ่มาเลยบัด
พอคนหนึ่งก็ถือเป็นใหญ่กว่าในบ้านอีกบ่เป็นในโฮมเนาะ
ในโฮม มีในโฮมในบ้าน
พอที่ว่าน้องเราบวชนี่
เป็นในโฮม
เราบ่ค่อยปากหรอก แต่ผู้จะจ้อยนี่แล้วก็เกี่ยวกับบรรดาการกระตั้งบ่ ในบอกในบ้านนี่บ่ผู้พอจ้อยนะ
บ่
ที่ทำงานพอสร้างนี่มีเป็นเกี่ยวกับในบ้านนี่จักคน
คุณน่ะ
แล้วก็อีกผู้หนึ่งได้สักกับว่าเป็นนั่นบ่แม่นติ อันผู้อัน ผู้แล้วที่เมียยังน้อยอันน่ะ
ยังน้อยบ่
แม่น
เราเป็นเกี่ยวในบ้านบ่
แล้วเป็น
บ่ได้เราพอเราเป็นเคยสู้
บ่ได้แม่นบ่ โอ้ แม่นบ่
แม่น
เขาก่อนนึกว่าแล้วเป็นอันนั้นคือกันนะผู้นั้นก็
เราเป็นเคยสู้ คือเนาะ
แม่น
แต่ว่าเวลาเพิ่นมีเวียกร่วมเวียกหยังนี่เพิ่นสิมานำกันเบิด
แม่นผู้นั้นน่ะคือไปน้ำตลอดเนาะ
แม่น ในเรียกว่าในคณะเพิ่นนะคือว่าอยู่เป็นนำกันเบิด บ่แม่นเนาะ โอ้หิวข้าวแห้งเลยดิ
กินแซ่บ
มาไปกินชมบ่เอ้ยเพิ่นน่ะบ่ได้ว่ะหิวข้าวมาชวนกินชม มีหยังกินนะเหรอ
มีแต่รวมมิตรแหละ
อืม ปวดร่วมมากเลยดิปวด
ใบอัน
เออบ่แม่นกินบ่ได้ลูกกินบ่ได้บ่ กินบ่ได้ลูก
ใบมะไฟนั่นน่ะเนาะ
กินบ่ได้
บ่แม่นดอก
บ่แม่นผักเด้อ
ได้แล้วบ่
รวมมิตรคักอีดีบาทนี่
โอ้มันคือลมใช่บัด
ไปเขียวกินเขียวยาได้เฮาบัดนี้เกิดอะไรขึ้นมาได้เนาะ
เกิดอะไรขึ้นนะแบบนี้ โง่
ตบรวมมือป่วย จักแงะอีหยังบัดแงะข้าวคั่วได้แงะขี้ดินบัดนี่ รีบเอ็มบัดนี่ พักครับ
อืม
จับ จับ
ไปกินตำง่วง แต่ว่าบ่มีเวลาตับ
อือฮึ
มันแห้งไว้หรือบ่ แต่เจ้าอะไรจะให้ได้ผลบ่
อืม
อ้าวเป็นเหี่ยวไว้ได้จัก
เออเนาะ
ไม่ตู้เย็นแช่ได้ด้วยยังน้อยก็เขาแช่จะน้ำไว้ สั่นไว้
พี่เอาจำไม่ได้
เรียบร้อยบัดนี้ ใส่เอ้ยกินข้าวกับตัวแซ่บเรียกว่าป้าหิวมาจ้ะ
หิวข้าวไปจัก
หิวข้าว3 โมงไม่กินข้าวสิ
เบิดมื้อเว้นบ่ได้กินข้าวมันจะไปก็ไป
อ่ะอิ่มมาได้บัดนี้อิ่มแล้วก็จะได้ขอจบคลิปเลยเนาะทางปลาลุงยังกินอ่างอยู่คนน่ะ กินอ่างปลาลุงลาบซีดหรือว่าลาบเนื้อพี่น้องก้อยเนื้อ
แกงหน่อไม้เนาะ
แกงหน่อไม้ นี่ก็รวมมิตรตัวนี้
แม่นแกงหน่อไม้อยู่บ่
แม่นแกงหน่อไม้ ใส่กระดูกหมู
ยันว่าแกงเป็นหยังเป็นพวกมัน
แกงหน่อไม้ลองนะ หน่อไม้นั่นนะ
เพิ่นสิมักเอามันมีหยังยอดตาลบ่
บ่แม่น
ตาลยอดพร้าวน่ะ
แต่ว่ามันแม่นหน่อไม้ไร่หน่อไม้ยอดใหญ่ๆนะ เนาะเอาแต่เนาะ
หน่อไม้หวานบ่
ไม่หวานหรือว่าหน่อไม้พะว่านเบิ่ง เนาะ โดย ฮะท่านสำหรับคลิปนี้ป้าลุงเอ้ยทั้งสบุญก็จะได้ขอจบคลิปก่อนเด้อมากินข้าวอยู่บ้านน้องแตววันนี้มาเป็นหมู่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก็โดกสบายดีป้าลุงกัน เพชรแล้วอ่ะโดยอ่ะสบายดีป้าลุงบดสุสุคนเด้อเนาะ โดย
เพชรบ่ลูก
เพชรแล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมก็คือทางโพสร้างมื้อนี้หยุดเวียกไปพี่น้องเลยเนาะหยุดมาได้3มื้อนี้เดี๋ยวจะ เพิ่นไปเฮ็ดโรงเรียนทาสีโรงเรียนแล้วแล้วแต่มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดโรงเรียนกันเนาะแต่เป็นถึงมื้อวันพักวันพร ที่บ้านเมืองเฮานับถือกันมาไปพี่น้องเอ้ยหรือว่าวันพระเนาะ โดยก็มีแต่รอถ้าเบิ่งนำกันมื้ออื่นพุ่นแหละ ทางพอสร้างเพิ่นสิมาดำเนินการต่อหรือว่าเพิ่นสิมีเวียกต่ออยู่ที่โรงเรียนบ่ กะรอถ้าเบิ่งรับส้มนำกันเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ ขอกระบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาเป็นห่วงเป็นใยกับน้องแตวบ่ได้มามื้อหนึง FC ว่า <coughs> เข้าไปหาน้องสาวไอ้เด้อเพิ่นว่าเนาะ มื้อนี้ก็ได้เข้ามา เพิ่มเติมก็มาเบิ่งนำกันเพื่อพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะ คลิปนี้ไปแล้วสบายดี
อยากเมื่อนำบ่ล่ะ
เมื่อนำ
เอ้ย
มาให้ญาติ มาเท่าไทยอยากเมื่อนำ
ป้าก็ลงมานี่ให้แล่นน้ำเลยตลอด
เมื่อนำมาไปขึ้นรถไปป้าขึ้นรถป้าไปไป แน่ ตัวนั้นยั่วไอ้ป้า
ว่าง่ายบ่อยากเพิ่นบ่อยากให้เมื่อได้
อยากให้เอาเมื่อ
แม่น
ได้ได้ชายใช่ป้านอนนำบ่ แบบอื่นป้าสิมาใหม่เด้อ บัดว่าเขาจะขึ้นรถว่าแอร์นี่ถึงรถกันเด้อบาย ขนมตกแล้ว
เพิ่นบ่อยากให้เมื่อ
เพิ่นบ่อยากให้เมื่อ บ๊ายบายฉันบ๊ายบายฉันลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย เมื่อก่อนเด้อ ป้าป้าป้าเมื่อป้าก่อน
ไปอย่าป้า
มาไว้พิงก่อนค่ำแล้ว
เอ้ย แล่นมานำ
เด่นมามดังไห้ เมื่อโอ้ยเนาะป้าป้า
ป้าซะมันนี่
เมื่อก่อนบาทนี่